รุดนะก็จับไม้ดึงขึ้นมาดึงไม้
มันลึงมาหมดแล้วเนี่ย
มันคนละไม่
มันติดอยู่หลุมมัน
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงานเขา2-3 คน มาปักเบ็ดน้ำเพื่อหลังจากได้ลงดอยมาแล้วนะครับ วันนี้ก่อนจะใจเหยื่อเขียด
เครียด
วันนี้วัดดวงเลยสาว8 หลัง
สาวแปดหลัง
น้อยเดี๋ยวลุงเนตรไป2 หลังลุงเนตรมันใส่30 หลัง <laughs> เปิดยังหมานะมาก่อนไปน้ำเพื่อครับซ้ำหมายเดิมนี่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไปได้นะครับ อุ้ยอยู่นี่เนอะ ต่อไฟ เอามาเอาบรรยากาศ หลังจากเรียน ลงดอยกันมาแล้วนะครับ อ่อนขนาด
ดูนอก
นี่ มาน้อยก็
มันติดตั้งไว้แล้วนี่นะ
นี่ก็ซ้ำกันไปซ้ำกันมาเนี่ย
เริ่มหมับนะ
<laughs> ตา เริ่มอีกตาเป็ดกว่า นะครับอันนี้รุ่นกันยาวๆ บ้านก็ห้อน
จมน้ำมัน
เบ็ดจุ่มน้ำจะได้เหนียว
โอ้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 ไปเว้ย เพี้ยนกันนะ
แต่เบ็ดลงเข้ามาได้มาตั้งเดียวเนาะ เดี๋ยวติดหน้าถ้าใส่หว่างจนมา เบ็ดลงเข้าก็จะดีจม ก่อนจะขอเบอร์อย่างนี้14เนาะ
14นะ ส่วนขอนโดด
ตะเพียนนักปีนี้น้ำท่วมดูวิธีการเกี่ยวของไอ้ก้อนครับ เกี่ยวปากบนลงหลุมนะครับ
ไหนก็ได้
ตั้งแต่ถนัดแต่ห้ามพูดถูกคุณดังมันเหมือนได เกี่ยวอย่างนี้ก้อนว่าแผลมันจะพุดน้อยนะครับ
มันค่อย
จุ่มลงไปกับกึ่งแอวนะครับเนอะ เอาแล้วครับรุ่นกันพอใส่ไปเด็กๆครับ บรรยากาศยามแรง นะครับ นี่ก็เป็นบางส่วนนะครับที่เป็นเก็บเกี่ยวกัน กิโลแต่ได้4 บาท ถูกเดี๋ยวมาหมาเข้าตรงวันนี้ครับ <laughs> เหลือกี่หลัง ไปพี่บอกอัน ก็บอกปิ๊กย้อนขึ้นไป
ที่ใส่ยานี่
เดี๋ยวเดินพอ
กุ้มอยู่อ่ะ
ใส่นี่หลังนะครับเดี๋ยวย้อนใส่ไปทางบน นี่ก็สวนแม่น้ำเพื่อนะครับเนาะหลังอำเภอเวียงเชียงรุ่ง อันนี้อยู่แถวแถว บ้านนี่ก่อนแล้วแต่หน้าจะไปวังจ้างท่าน้ำ มีลูกปลานะครับลูกปลาหมอหรือปลาเสด็จ เขาจะเอาไป ลงเรือนะครับ ลงแม่น้ำห่าง วันกาบแก้วแล้ว แดงนี่ก็มีนะครับเมฆฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง นะครับ จะตกมาตกก็ว่ากันกำ รุ่นกันพอ นี่แต่เจ้าเดี๋ยวไปนะ โอ้เขาลุกนี่ครับ
โอ้ยลูกมันใหญ่นะ
โอ้เตะไปทำสังคมวันนี้วันเดิน นะครับเดี๋ยวกัน อีกมัด คืนนี้ให้มาพักที่ห้างไอ้ซุ่มนี่เห็นข้างหนึ่งนะครับ อุ้ยมันแผนกจัดสถานที่
อุ้ย
เฮ้ อ๋อ มีเวทของมันต้อยหานะครับ เหลือใช้คนนะครับ
โอ้เป็นแฟนนายร้อย
โอ้ สวัสดีครับไอ้
ร้อย
โอ้
ต้องแล้วพี่
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
วันนี้ผม3 เข็มแล้วครับ
โอ้
เข็มที่3เรียบร้อยแล้วครับ
ครับโอ้ยินดีต้อนรับไอ้ชยานะครับโอ้
ครับผม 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 นี่พกเลยเนอะเดี๋ยว
ลูกนั่งเชียงใหม่มา ครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตหน่อยนึงครับ
ครับ ครับ
ครับผมเนี่ย
โอ้ครับผม
สุดยอดครับผมขออนุญาตครับนะครับ
ขี่ได้ครับถึงตัวเลยครับ
ขออนุญาตต้องมันต้องเอาห้องกลางมันครับผม
โอ้ ผมอยู่ในรถแล้วบหันเนาะ
โอ้
อนาคตตัวจัดไงนะ
ครับ สวัสดีครับผม
คนตัวจัดไงผมบหัน
ครับผม โอ้สุดยอดครับ
โอเคไอ้นั่งครับนั่งครับนั่งครับไอ้ครับ
ว่าแค่หนึ่งรถไหม
ไอ้ยามาถึงวันไหนแล้วครับ
แต่ว่าละนอนบ้านลูกไอ้อะ
อ๋อ นอนปุ่นคืนเนาะ
ลูกไอ้ย้ายมาไป โอเค
โอ้มีเมนูอย่างพอในหันแกง
เยี่ยน
ปลาเย็นเนาะ
เยี่ยนเยี่ยน
เอาเดี๋ยวของเคโต้
ครับ
เยี่ยน
เอาบอกโอ้กว้าง
ตรงนี้
ป่าไปใจใกล้ใจไกลเนี่ยหิมตรงเนี่ย
โอ้
มะนาวมีก่อน
ฝา
สดกว่านี้ไม่มีแล้วครับ
มีฮะ
นี่ครับ
ต้องลงกินน้ำอย่างเดียว
มีไอ้พกมาอยู่เลย
อ๋อ
มี
กันฟาด
เอียนแอมเอา
โอ
โอ้ยเย็นเหมาะเย็น
้แกงเด็ด
ใส่ไหนนี่นี่
อันนี้นี่ฝีมือ
ใส่ให้
นี่ใส่นี่ใส่นี่ครับผมแน่นอนเดี๋ยวลงหมู่
ไอ้ชยาแน่นอน นะครับ
FC หัวเนาะ
ครับ
หัวเนาะ
ส่งละ
เพราะว่าอย่างเขาโกนอยากเขาปวดปูขึ้นเรียบร้อย มีส่วนร่วมนิดหน่อยโอเค
ครับผม สุดยอดครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ FC ทุกคนโหสุดยอดนานแล้วเนอะเป็นหลายปีละ
ครับไอ้ เมื่อนำได้ปากันเนาะ
เขาอันนี้กับวีเวิร์ดกับอีทเนาะ
ตึงอิดตึงวิทย์เนาะ
โอ้กว่านะของเงินวิทย์นี่เนาะ
ยุ่ง
ต้องเงินวิทย์ตัวนะครับหลาย
ครับ
เงินโควิดอะโควิดวะเนาะเงินวิทย์นี่กะ
อย่างครับ หลายอย่าง หายครัวก็มาม่วนมัน
ครับ ตึงหอยออกมานะไอ้เนาะ
ครับบอกให้ออกบ้านครับ
อันตราย
เนี่ยผมไปผม3
ครับ
เข็มแล้วเข็มที่3เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อครับ
ครับผม
นี่ฮะได้เมนดอยมาตัวเอง
ครับ ครับมี
มีใส่
ไข่ใส่ไว้นี่
อุ๋ย
นี่
ว่าอุ๋ยใจ
ใส่ก้อนบ่ฮู้
ใช้บอกป่าติดเบ็ดแล้ว
กูเดินมาได้อุ้ยบอกเดินเถอะบอกเดินเถอะ
โอ้ยรอบนี้มันได้ใจนะครับนี่ตัวแรกมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์มันตกน้ำ
โอ้ติดแต่อุ๋ย
เลิกก่อน
ตกไอ้ตก
ใส่ไว้นี่ขา
ฮะเตือนก่อไอ้
เลิกก่อนเลิกก่อน
เตือนก่อ
ไหนดู
ครับ
โอ้ไงขนาดนี้ มันเอาเกิงอัพมาเลย ปะแม่6 ขีดวะเดี๋ยว
ไอ้หมื่นไอ้
กำนี่ก่อนเนาะ
กลับมาได้ก็ผมขนาดผมยังได้นี่
บ้า ได้ โหโต๊ะกันไปเอามา
ปล่อยนะไอ้ปล่อยนะ
ตกไหน
โอเค แล้วมาแล้วเฮ้ย
อุ้ยทอดดีกว่าง่ายไหมไอ้
อุ้ย ทอดแล้ว
ครับ
โอ้มันน้อยไปหน่อยนะมันที่จริงมันตักเลยมันโอ้โหมันเป็นโลไปแหละ
ครับ
ว่าตัวใหญ่เพิ่งไม่ได้ยินเสียง
แค่
เอาตัวมันเอาไว้ก่อน จะได้ลกขนไหมเนาะ
ครับผม จัดไป หมู5 ขีดอัพผม
อ้าว <laughs> ขีดอัพตัวนี้ อ้าวตัวมัน เดี๋ยวอุ้ยไปขังไว้ครับ จะได้ซอเก็บ หอยคือปู ไปก่อนดึกละเอาไปใจเบ็ดเราอะไรกันเอายาเรากันครับ
ครับผม
เพื่อจะได้รุ่นนะพ่อง
เดี๋ยวนั่งลุ้นอยู่นั่งลุ้นอยู่เนอะ
ครับครับ
ไม่ได้เว้ย
พอดีไปเตรียมพร้อมขาสั้นครับถ้าไม่ใช่ขาสั้นจะไปลุยตัวดาบแน่นอน
ครับ
นั่นกะครับผม
ผม
คุยด้วยกันไปสามคนเนาะ
เดี๋ยวอุ้ยมันตักกันนี่ให้
แม่น
ยกสูงก็คนเปิดสูงก็หล่นอย่างนี้
ตกโต๊ะ ห้องน้ำผมกล้าเข้า
จอก
อยู่ตรงไหนหมู่
ปืนมันยังมันนั่นก่อนนี้ โอ้โห
หลังแรกตีไปเรียบร้อย โอ้เหลือกระสายอุ้ยเฮ้ย หวานมุด ตีแล้วติด เปลี่ยนกันละ แต่ใส่บนว่ารอบดึกนะ หลัง5 ทุ่ม นี่เขาจะใจผมลองคือรอบบนนะครับประมาณเที่ยงคืน5 ทุ่มปลาย รอบสุดท้ายละนะครับ
นี่อุ้ย
ก้อยนะก้อน
ก็ฝันลงน้ำ
โอ้ไอ้เสียวงอ ดีนะกันเบ็ดมันอ่อนนะครับนุ่มขึ้นมาเนี่ยมันต้องได้ถอน
เกียร์ที่ซ้ำใส่ง่ายนี่ปล่อยลงไปครับนี่เรียบร้อย
โอ้นี่มันนี่ไอซียาเขาเนาะดีใจนะครับเมื่อรับเป็นเกือบ2 ปีนะแค่ไม่ได้มานะครับ โควิดนะสมัยก่อนแค่มามั่นนะครับมาหาทำงานครับ
ไปก่อน
โอ้
เดี๋ยวจับเขียดนี่
เอ๊ะ
น้อยกว่าของผมนะ
ไอ้จะเลาะ
มิลลิ
นี่ทำท่าเสียง
แอคชั่น
กำลังถึง
เบิ้งกันละ
เต่ากันพอดีก็ฮะ
น้อยกว่า
น้อยเหลือน้อย
น้อยกว่าของผมวะ
หรือ อีก
เบ็ดก็หมดนี้
มีละมีละ จับนี่ไว้อะ
กระดิกกำ ถ้าไปสอดเหมือนเดิมเนาะ
เบ็ดยาว
โอ้อยู่หน้านี่เหมือนเดิมเนาะ
เข็ด
สอดป่าจะได้บรรตายนะครับ คืนนี้เขาจะใจแค่สองดอก
แม่น
ลบ4 ทุ่มก็เที่ยงคืน
นี่ครับเวลาใส่ออกมานะ
เว้น
ง่าย
ตายเลยนะป่าเนาะ
เออไปตายเย่
เอาไปก่อน
ไปข้างหน้าไปก่อน
ไป จุยไอ้ก้อนใส่เบ็ด
อยู่นี่มันไหน
เอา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  โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ย action
โอ้
เบ็ดไผ่เนี่ย
โอ้
ว้า
โอ้ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
ลากคอมันมา
ลากคอขึ้นมา
อุ้ย
พอเพชรเพิ่นเนาะ
โอ้
ลงดีเงา
แอคชั่นนี่สุดยอดอะเบ็ดกันเบ็ดนะครับสั่งได้นะครับ
action อะ ต้องเบิ้งกันแหละ นี่ เบ็ด
เชือกเหนียวน่ะนี่
สองตัวละ นับเด็กจะม่วนอย่างนี้ก้า
ต้องม่วนกันนี่กะ
เนาะ อันไม่เจ้ามาใจมันกันก่อนเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าอัน ไม่ใช่ยามันจนกินซาจิ้นอยู่มาใจก่อนเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
เก็บต้นเนาะ
ครับ
โอเคจัดไป
เก็บขึ้นใจก่อน
ปิกมาสัก ตี 5ก็ได้
เออได้
นะหอยนะ
กินจนหอยนะครับแต่นี่ คอยติดตามนะครับเมนู ทางช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ FC ภาษาอังกฤษนะครับเนาะ นะครับมีเมนูนะครับ
พูดลายหลังห้างมัน
หลังที่เขามาใส่เบ็ดกันนะครับ เหลือห้าสุดท้ายแล้วครับ โซยนเพ่สาวสามหลังนะครับ มีอยู่ไปขอปุ่นห้าหลังครับ <laughs> ตั้งอย่าง ปู
โอ้โหจริง
นี่
ไม่ดอกปลา มันจะโตอยู่นะ
ก็น่าปูไปเลยที่เตยให้เพื่อนให้เขา
ไหนวะ
เนี่ยเอาหมดอีก
พริกมากันเบ็ดเปรี้ยว
อ้วนเลย
โอ้โหนี่
อีกาตัวนี้
สุดยอดตัวใหญ่ๆผมเด็กละนะครับ เจ้าลงใส่ตัวน้อยเขียด สองตัวไอ้
ก็พอสมปอง
ครับ
ตัวละ 5 ขีดย่อมๆเนี่ย
แล้วกัน ฮะ
มา
อุ้ยมันโซ่ขัง ไปสั่งมาเจหน้ามันวะ
อุ้ยแปง อุ้ยแปงข้อแข็งๆนะก็อุ้ย หิ้วกระสอบไป มันนะ
นักป่า
นักเครียด
อ๋อนักขีด โอ้มาหักษาหน้ากันเลย เอาไว้ก่อนไม่ได้ตำน้ำพริก พ่อได้ปนครับ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้
เนาะ
ห้าแหละ
ครับ5 ขีดย่อมๆเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
อ้าว
เนี่ย
สองตัวรอบนี้
ยากก็ยากกับว่าสวนลงน้ำหรอวะใกล้น้ำนะ
รอบหน้า ลงตอนเจ้าอย่ามาใจผมรอบนะครับ
โอเคเนาะ
ครับ
อย่างที่โอรส
โอ้โห
โอ้ได้
สุดยอด
อย่างเส้นน้องส้มละมะ
ตัวนี้โลเกินเหรอไหนดูอันนี้โลเกินครับเนี่ยโลเกินครับ
เรื่องหมดแต่จะยามาหมดได้นะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวผมไปพอ
ใช้พี่วันล่ะ โอเคเดี๋ยวป้ากัน
สแกนนิ้วแล้วก็จะเลี้ยวมาหา
วันนี้ทำงานทุกวันเล่นหมดใครว่างนะครับวันนี้วันอาทิตย์มันได้หยุด
นั่นเนาะ
ก็เลยได้มาแวะเอวแล้วกันตั้งแต่ขึ้นดอยมาละ
เอาเงินเนาะ
แล้วนี่หาเงินแต่งงาน
ใช่รอร้านเปิด
รอไม่เฟนกับมันอย่างก็
ไปเข้าเวียงอย่างเดียว
เอเล่เล่เล่
แน่นอนเนาะ
โอเคโอเคจบดี
จริงป่ะเนี่ย แต่อ่ะ ไอ้เป็นลูกค้าว่ะ
เลย เอาละครับเดี๋ยวไอ้ชยาไอ้เวขอจะไปพักผ่อนแล้วครับ แต่คลิปที่อันทำกับข้าวกันก็ยัง จัดเต็มนะครับ
หลัง
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
นั่นพ้น
เออ ม่วนแต่
มันม่วนอะไรเนาะ
ไอ้ชยาพวกไปกันครับ
ครับผมโอเค
ครับขอบคุณครับไอ้
ครับผม
ครับโอเคครับ
ถ้า มันม่วนนะ
เดี๋ยวป้ากันพวกครับ
ครับผมครับผม
ครับ โอ้กลับหมดแล้วครับ <laughs> อะไรนักอ่ะ นั่นนี่กินกันมาลงครับเสมอ2-2 <laughs> บอลไปหาจะไปใจเบ็ดแล้วครับ
ครับผม
งั้นผมเจ้าครับผมลองนะครับ ฮะอุ้ยเก็บของอะไร อุ้ยเก็บของ
ไป
อุ้ยตัวหายอุ้ย โอเคไปมีอย่างละ นี่หลบ หลังบอลจบ เที่ยงกึ่ง
เฮ้ยกัน
น้ำสองเตือกมุนตีเสมอสองเตือกดีกับบักก้านคือนี่นะ
โอ้เกือบไปก้า เกือบชนะ
เกือบชนะเกือบก้าน นี่แหละเสมอ
อยู่ใส่เนาะบัดนี้ เบ็ดหายไหม
เหมือนเดิมเนาะหลบดึก น้ำเปรี้ยวหมด อยากหน่อยไหวนะไอ้เนี่ยใส่มันหลายแล้วนะ
ใช่อันนี้เป็นเตียนเขาจอมห่วงเข้าครับ
เฮ็ดลงเข้า ครับผมว่าจะมาจ่อมได้มาสักกำ เอาอีกกำส่งถุงเครียด
ใช่กัน ประขวาห้านนะ
โอ้เสียวเงา
ดีนะเบ็ดเฮาอ่อนนะ
อืม
ไม่เอาขึ้นมาอิ่มได้ละเอาพอหอยแล้วทันละ ไปเลยเหรอ 1 2 3 4
เฉลี่ยนะ
5โอ้โห
คอยติดตามเมนูนะครับเนอทั้งช่องชีวิตคนบ้านนอก
ใส่นักว่า
FC นะครับ
พอมัน
อุ้ยมันเวียดกะ
ไหวเข้าพูดเอง
โอ
ก็ปลาติด้ลุ่มลุ่มอุ้ยว่ามันมาหันนี่จะได้
ก็ว่าที่ผมมี
โอ้ย
ปลา
ค่อยค่อย
ปลาติดนี่มาหัน
ฟัง
ค่อยค่อยดึงขึ้น
เนี่ย
มันไปหันมัน
ปลาพอแล้วตัวใหญ่นะ
เออตัวนี้ให้มันลงอย่างนะ
หายแล้ว
ผมว่าที่มันใส่อยู่หน้าว่ะ
ใบใส่ยังนี่นะ
ไม่
เอาอย่างเงี้ยเอาในมันเลย
หลากไม่ขึ้นกันอันเด
ฮะ
ดึงไม่ขึ้นได้ไง โอ้
หายแล้วเอาพอตัวปลาแล้ว เอาเงี้ยได้เอามาน่ะเอาตัวใหญ่วะนะ
โอ้ตัวนี้
ตายแล้ว
ไม่ขึ้นเลยก็
เดี๋ยว
อุ้ย
ขึ้นมาก่อน
ไอ้อย่าลงก็ได้บ้า
คงเสียสละ
เลิกนะ
เออพอแล้วมัน
เนาะ
เงาขนาดนั้น
เหมือนไม่เนาะต้องฮักไม่ออกก่อน
ไหน ก็บลง
หลัก
ถึงมาถึงไม่ไงก่อนเดี๋ยวมา
ก็ได้ยังเก่า ฮะ
เดี๋ยวผมจะเอา
โอ้ยลงนะ
ยังมีผู้เสียสละอีก
เดี๋ยวล้มมันดึง
มันลงมาลงมาได้อุ้ย
ฮะ
มันบ่ลงมาได้มันติดไม่
เป็นยัง อี
แต่ว่าจะเอาถึงใหม่ขึ้นนะ
เนี่ย
หลักไม่ขึ้นนะ
นี่ ไม่ไป นี่แหละจะลากถึงใหม่นะขึ้นมา
เนาะ
อี
ผมว่าอย่างเงี้ยกันเนาะ
กะ
จะเป็นลงอย่าง
เนาะไว้หลอดมาละ
ว่าไอ้อยากให้ลงไง โอ้ยตาย
เหนียวไว้ เหนียวไว้ปอเหนียวไว้
เหนียวไว้เอาเหนียวไว้เอาดึงเลยบ่
ก้อย โอ้ก้อยดึงไง
ว่าไอ้รุดนะก็จับไม้ดึงขึ้นมาดึงไม้
มันลึงมาหมดแล้วเนี่ย
มันคนละไม่
เดี๋ยวมัน
มันติดอยู่หลุมมัน
โอ้ย
นะเรา
โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แสดงว่าเบ็ดเขาแข็งแรงอยู่
เฮ้ย เออเออ
ลองเบิ่งซะแล้ว
เออ
โอ้ยจะตกน้ำ
แม่ดี
ตาย
เออ อ๋อตัวนี้งามเนอะนี่นะครับ
ตาย
เอาดูหลังนี่กินให้หมด มาลูกอีเซเว่นตรงนี้ ลากคอมันมา โอ้ยไงตะกี้ นี่ตะกี้ก้อยลากมา
โอ้เกาะ
โอ้กระจายกระจายกระจาย มันป้นฟังก่อน
ผมยุดหมอ
โอ้แมน กำก้อยปลาเนี่ยไม่กำแห้ง อยู่บนนี่มันตึมรูดอ่ะ
ได้
ห้าหลังมาได้
จะได้นี่ ออกยากแค่ ครบมือกูซะ
เดี๋ยวผูก คลิปหน้าคอยติดตามให้ปักเบ็ดกลางตุ่งนะครับใส่แมงวันเลย มีหมายแล้วครับ ปากออกคุ้มค่ำคุ้มค่ำ
ออก
ครบมือ เดี๋ยวก่อน ขอโชว์ฝีมืออุ้ยไปตากล้องสักวันเถิด
เจ็บ
จัดไป โอ้ยอุ้ยหลังสุดท้าย ก่อนให้ใส่ห้าหลัง นี่เก้า
เกา
โอเคอ่ะผมเจ้าโอ้โหกันทำกำนะครับ เก็บของเก็บอย่างขึ้นต้นละพักผ่อนก่อน ตี 2ละครับ ฟากแมปละ โอเคครับผมเจ้าไปกันครับ โอ้นี่ก็ควายแล้วนะครับ <laughs> เนอ รีอุ๋ยกับก้อนติธุระนะครับ เลยบอกให้ผมมาเก็บคนเดียวนะครับไปเดี๋ยวไปเก็บเบ็ดกันนะครับเจ้านี่ โอ้เหยื่อมดเดี๋ยวไปเก็บหลังสุดท้ายมาก่อนนะครับไหลขึ้นมานะครับ โอ้อย่างนี้ไหนรุดไม่เห็นแล้วครับ มาขวายไปหน่อยนะครับ โทรหาอุ๋ยตั้งแต่6 โมงละอุ๋ยไปทำงานก็บอก เลยต้องมาคนเดียว ดังนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดึงไปติดหญ้า ติด เอ๊ะส่วนหลังนี่จะได้ไหม โอ้ มีมะม่วงลงอีก โอ้ เสียดายเสียดายตัวกระเจครับ โอ้ นะครับ โอเคครับ มันลากไว้มือลงไปนะครับมันตาย นี่แสดงว่าตายสักกำนี่นะครับยังอ่อนอยู่ เสียดายแปลงปลาเกลือเนาะครับเนาะ นะครับ ดูจุดนี้ครับ เบ็ดเกือบถอน นะครับเดี๋ยวมันตายก่อนนะครับคำอ่านนี่แปลจะเป็นแน่นะครับเบ็ดล่มไปเลยนะครับเบ็ด อันนี้เลยนะครับ ส่วนนี้หลังสุดท้าย ยังมีอยู่นะครับ นี่เดินมามันเนี่ยเจอก้อนใส่กว่าครับตัวนี้ เดี๋ยวนี้แน่เบ็ดหมูมีแล้ว นี่โพของไอ้อุ้ยห้าหลังนะครับใส่ไว้ หอยก้อนได้ตัวเดียวครับเจ้านี่ โอ้ตอนนี้หลุดไปแล้ว โอ้ของอุ้ยนี่หลังสุดท้ายนะครับ อุ้ยมาทำงานวันนี้ กัดอยู่นะครับ นี่หมดเลย มันกึ่ง เดี๋ยวไปสรุปกันนะครับเนาะ ครับ หลังที่เก็บเบ็ดมาเป็นเจ้าเลยนะครับ ได้ผลงานหนึ่งแต้ม โอ้เสียดาย ตายก่อนนะครับแต่ว่าเอาไปทำเป็นปลาเกลือได้อยู่เพราะป่า มันยังอ่อนอยู่นะครับ นี่ครับไส้โอ้โหจัดไง นะครับ เดี๋ยวต้องฝั่งเอาไปทำนะครับ นี่ก้อนก็อุ่ยบว่างเจ้านี่ มี ธุระนะครับ เด็ดที่หัวใจแล้วนะครับเราต้องไปล่างออกนี่นะครับ ดินมันออกเลยนะครับ เปอะ แล้วก็มัดบวกไปใส่รถ ครับ อ๋อนี่ก็นะครับเอาคลิปกับบยาวตัวใดนะครับมาฝาก FC ตั้งแต่ตะคืนนะครับตั้งแต่ไอชยาก็มาเอวหา หมึกเก็บเบ็ดมาเจ้า ครับจะได้ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยวจะมาแก้มือตอนมีวันอยู่ครับนัดอุ่ยละ ถ้าว่างๆมาเนี่ยครับแน่นอนนะครับ แฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานนะครับ ในคลิปหน้าจะพาไปตั้งได้เห็นก็คอยติดตามแล้วกัน ถ้าชอบบรรยากาศดีก็ฝากกดติดตามให้กับช่องชีวิตคนบ้านนอกช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC นะครับคลิปหน้าครับไปกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ